สวัสดีค่ะ พบกับมิตซูป้ายแดงโปรดี by เซลอูนะคะ วันนี้นะคะเซลอูมีรถ Xpander Cross นะคะ สีขาว two-tone นะคะอีกแล้วนะคะ มาให้ลูกเพจทุกๆท่านได้ติดตามกันนะคะ เดี๋ยวคันนี้นะคะเขาจะแต่งออปชั่นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนไปดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเคยเลยนะคะ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะว่าคันนี้จะสวยขนาดไหนนะคะ มาค่ะ คันนี้นะคะเราติดตั้งโลโก้ Xpander Cross คันนี้เขาจะมากับรุ่นรถของเขาอยู่แล้วนะคะ เป็นรถสีขาว two-tone นะคะเขาจะมีโลโก้มาให้ด้วยเลยนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำ piano black เงาๆแบบนี้นั่นเองค่ะ และขาดไม่ได้เลยนะคะ กรอบป้ายจะเป็นกรอบป้ายของ Rally Art นะคะ ก็จะเป็นแบบ Kevlar นะคะ เพิ่มความสวยงามนะคะ ให้รถคุณลูกค้านั่นเองค่ะ และคันนี้นะคะเราได้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็นชุดสเกิร์ตนะคะของ SportRider M นั่นเองนะคะ ชุดสเกิร์ตนี้นะคะเขามาพร้อมกับไฟ daylight นั่นเองค่ะด้านข้าง ให้แสงสว่างได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ และเพิ่มความเป็นสปอร์ตด้วยนะคะ มาพร้อมกับเส้นสีแดงนี้นะคะ เส้นสายที่ให้ความสวยงามและโดดเด่นเลยทีเดียวค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของด้านข้างค่ะ ด้านข้างคันนี้นะคะเซลล์อูนะคะ ได้ติดตั้งเป็นกันสาดให้กับคุณลูกค้านะคะ ก็จะเป็นสีดำมีคำว่า Xpander แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับนี้เลยค่ะ ฟิล์มเซรามิกนะคะ รับประกันนานถึง สิบ ปีเลยนะคะ ของเราเนี่ยจะแบบมืดด้านนอกสว่างด้านในนะคะ ให้ความสว่างได้ชัดเจนนะคะ เวลาเราขับรถนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เบ้ารองมือเปิดประตูนะคะ จะเป็นแบบ Kevlar สีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ มีคำว่า Xpander มาด้วยนะคะ เพิ่มความเป็นสปอร์ตนะคะ และความสวยงามให้กับรถคุณลูกค้านั่นเองค่ะ มาต่อด้านหลังกันนะคะ ว่าคันนี้ด้านหลังเป็นยังไงบ้างนะคะ มาต่อด้านหลังกันเลยนะคะสำหรับด้านหลังค่ะ เราติดตั้งนี่เลยเป็นสเกิร์ตนะคะ เป็นแบบท่อคู่ของ SportRider M นะคะ เพิ่มความสวยงามและความเป็นสปอร์ตนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ให้สองจุดด้วยนะคะ เวลาลูกค้าถอยหลังก็จะมีเสียงเตือนให้ด้วยนะคะ ช่วยเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองค่ะ และคันนี้นะคะไม่บอกไม่ได้เลยนะคะ เขาติดตั้งเป็นประตูท้ายไฟฟ้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเซลอูเปิดให้ดูนะคะ นี่สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เขาติดตั้งเป็นประตูท้ายไฟฟ้าและได้เปลี่ยนโช้คตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับประตูท้ายของเราเวลาเปิดปิดนั่นเองค่ะ และด้านในนะคะ เซลอูได้ติดตั้งเป็นพรม หก ดี แบบ วี ไอ พี ด้วยนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำได้สีทองนั่นเองค่ะ ช่วยให้รถคุณลูกค้าดูพรีเมียมดูหรูหราขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ มาต่อด้านในกันนะคะ สำหรับด้านในนะคะเซลล์อูได้เปลี่ยนจอให้คุณลูกค้าด้วยนะคะเป็นจอขนาดสิบนิ้วเลยทีเดียวนะคะหน้าจอสังเกตเลยนะคะว่าดูสวยงามมากๆเลยนะคะลูกค้าใช้งานง่ายๆเลยนะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์วางสายได้หรือว่าปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะข้อดีคือลูกค้าสามารถโหลดแอปลงไปได้นะคะดูหนังฟังเพลง Netflix หรือ YouTube นะคะเราสามารถแบบดูได้ตลอดการเดินทางเลยนะคะช่วยเพิ่มความบันเทิงให้กับคุณลูกค้านั่นเองนะคะและถัดมาด้านข้างค่ะนี้เป็นสครับเพจแบบสองชั้นเลยนะคะนี่เลือกให้แบบอย่างดีเลยนะคะช่วยในเรื่องของเวลาลูกค้าขึ้นลงค่ะก็สามารถกันรอยให้กับคุณลูกค้านั่นเองนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปต่อโปรโมชั่นกันนะคะว่าถ้าท่านไหนสนใจเรามี แคมเปญอะไรกันบ้างนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเซลล์อูพาชมรอบคันแล้วคันนี้แต่งได้สวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะลูกค้ามาจากจังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองนะคะถือว่ามาไกลเลยทีเดียวสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจรถ Xpander Cross นะคะไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนนะคะสามารถทักหาเซลล์อูได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ ห้า ห้า เก้า สาม ห้า นะคะหรือว่าอยากสอบถามเอกสารนะคะก็สามารถโทรมาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะตอนนี้เซลล์อูจัดโปรโมชั่นนะคะดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะท่านไหนสนใจก็อย่าลืมทักกันมานะคะสำหรับคลิปนี้เซลล์อูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพจของเซลล์อูด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆมาให้ลูกค้าทุกๆท่านนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เซลล์อูขอลาไปก่อนกับรถสวยๆคันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ